สวัสดีครับอยู่กับผมที่เดเซียมนะครับวันนี้ 3 คู่เช่นเคย คู่แรกนะครับจัดไปที่บุนเยลิก้าเยอรมัน คู่โคโลนนะครับเจอกับ RB เลซิกนะครับคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วนะครับสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับก็จะเป็นฝั่ง RB เลซิกนะครับที่เก็บชัยชนะได้ 2 นัดนะครับที่เหลือก็เสมอกันมันหมดเลย แล้วก็นัดล่าสุดนะครับที่เคยเจอกันนะครับก็จะเป็นฝั่ง RB เลซิกนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ถึง 6-0 สถิติฝั่งเจ้าบ้านนะครับฝั่งเจ้าบ้านสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับก็เสมอไปแล้ว 3 เกมนะครับแล้วก็แพ้ 2 เกมนะครับถือว่าเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้มากกว่าชนะแค่แฟรงก์เฟิร์ตนัดเดียวเองที่เหลือแพ้หมดเลยฝั่งทีมเยือนอย่าง RB ไลซิกนะครับ5 นัดล่าสุดก็ชนะ 3 เกมนะครับเสมอ 1 เกมนะครับแล้วก็แพ้บาเยิร์นอีก 1 เกมนะครับถือว่าสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับฟอร์มยังดีอยู่แล้ววันนี้นะครับออกมาเยือนนะครับต่อราคาครึ่งควบลูกนะครับผมยังมองว่า RB ไลซิกนะครับสามารถเก็บ 3 แต้มได้แน่นอนนะครับต่อให้ออกไปเยือนก็ตามคู่ที่2นะครับเราไปต่อที่บอลกันโชซีรีอาอิตาลีนะครับคู่เอมโบรีนะครับเจอกับโบโลญญานะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับนัดล่าสุดก็จะเป็นฝั่งโบโลญญานะครับที่เก็บชัยชนะมาได้นะครับ3-0 แต่สถิตินะครับก่อนหน้านั้นนะครับก็จะเป็นฝั่งเอมโบลีนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 เกม แล้วก็เสมอกันมาแค่ 1 เกม เราไปดูนะครับสถิติ 5 นัดล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอมโบลีกันหน่อยดีกว่าสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอมโบลีชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 เกมติดเลยแพ้ให้กับกายาลี่นะครับแล้วก็นัดล่าสุดก็ออกไปเยือนนะครับแพ้ให้กับ AC มา 1-0 ฝั่งทีมเยือนอย่างโบโลญญานะครับสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ดีเลยชนะ 4 เกมนะครับแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวแพ้ในนัดล่าสุดที่เจอกับอินเตอร์มิลานราคาที่เปิดมาวันนี้นะครับเป็นราคาต่อโบโลญญาออกมาเยือนนะครับต่อราคาครึ่งควบลูกนะครับแล้วตอนนี้ราคาไหลลงมาเหลือปอแล้วแต่ยังไงนะครับราคาลงแบบนี้ก็ตามนะครับผมยังมองว่านะครับโบโลญญามีดีแน่นอนนะครับออกมาเยือนสามารถเก็บ 3 แต้มได้แน่นอนเพราะว่าโบโลญญาฟอร์มยังดีอยู่นะครับแพ้แค่อินเตอร์เองยังมองว่าโบโลญญา3 แต้มได้แน่นอนครับ เราไปต่อกันคู่สุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับตูลูสนะครับเจอกับโอลิมปิกลียงคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับ5 นัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับก็จะเป็นฝั่งลียงที่เก็บชัยชนะไปได้ 4 เกมนะครับแล้วก็เสมอกันแค่เกมเดียวสถิติที่น่าสนใจนะครับ5 นัดล่าสุดของตูลูสนะครับก็ชนะไปแล้ว 3 เกมนะครับเสมอ 1 เกมนะครับแล้วก็แพ้นัดล่าสุดให้กับเรือฮับนะครับ1-0 ฝั่งทีมเยือนอย่างรียงนะครับสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับก็ชนะ 3 เกมนะครับเสมอ 1 เกมนะครับแล้วก็แพ้ให้กับร้องนะครับ 1 เกมราคาวันนี้ที่เปิดมานะครับก็จะเป็นฝั่งตูรูสนะครับต่อราคาเสมอเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่านะครับตูรูสเนี่ยยังทำผลงานได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นยูโรบ้านะครับก็สามารถเก็บผ่านเข้ารอบมาได้นะครับยังไงผมมองว่านะครับวันนี้นะครับยังไงก็ต้านทานลียงไม่อยู่แน่นอนเพราะว่าสถิตินะครับของลียงเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ตลอดนะครับเจอกันทุกทีจะแพ้ทางลียงทุกทีนะครับผมยังมองว่าวันนี้ลองลียงราคาปอปอนะครับสามารถเก็บชัยชนะได้แน่นอนขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมทีเด็ดเสียอามขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ